วันนี้ศบค ได้ประชุมผ่อนคลายมาตรการต่างๆลงไปพอสมควรนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรของเราก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกำแพงเพชรนะครับซึ่งเป็นการประชุมครั้งที่2ของปี 2564 นะครับ ซึ่งเป็นการ ประชุมในเรื่องมาตรการต่างๆนะครับที่เราได้ดำเนินการมานะครับ จาก มาตรการตามคำสั่งจังหวัดกำแพงเพชรนะครับฉบับที่ 17 นะครับเนื่องจากมีการผ่อนคลายมาตรการเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับทางที่ประชุมก็ได้มีมติ นะครับในหลายๆเรื่องนะครับ ในเรื่องแรกนะครับเห็นชอบร่างคำสั่งจังหวัด กำแพงเพชรนะครับเรื่องมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ฉบับที่ 18 นะครับซึ่งจะมีผลใช้ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไปนะครับ ในส่วนนี้นะครับมีความแตกต่างนะครับจากฉบับที่ 17 อย่างไรบ้างก็โดยสรุปก่อนนะครับก็คือจะเป็นการลดมาตรการลงเพราะจังหวัดกำแพงเพชรของเรานั้นไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 มาเป็นตั้งแต่เรามีติดเชื้อจากภายนอกมา2ราย นะครับถึงวันนี้เป็นเวลา 38 วันนะครับเพราะฉะนั้นคณะกรรมการก็เลยมีมติจะให้มีการผ่อนคลายมาตรการในหลายๆเรื่องด้วยกันนะครับในเรื่องแรกนะครับ ยังคงปิดสถาน การจัดการพนันชนไก่นะครับซึ่งเป็นคำสั่งนะครับสนามซ้อมไก่อื่นใดทั้งหมดเลยยังต้องปิดคงปิดเหมือนเดิมส่วนในเรื่องที่2นะครับเรื่องการเปิดดำเนินกิจการต่างๆนั้นจังหวัดกำแพงเพชรของเราก็ต่อเนื่องต่อไปนะครับกิจกรรมทุกกิจกรรมในจังหวัดกำแพงเพชรสามารถดำเนินการได้โรงเรียนห้างสรรพสินค้าร้านอาหารนะครับก็ยังเปิดดำเนินกิจการได้เหมือนเดิมแต่ทุกกิจกรรมนะครับจะต้องมีมาตรการนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขรองรับไว้ที่เช่นที่เรากำหนดตามฉบับที่ 17 ยังคงไว้เหมือนเดิมทุกประการนะครับ ในที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือในเรื่องของ ผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่จังหวัดเสี่ยงนะครับซึ่งตอนนี้ในฉบับที่ 17 นั้นเรากำหนดไว้หลายจังหวัดด้วยกันแต่ในฉบับที่ 18 เนื่องจากมีการผ่อนคลายมาตรการเราก็จะเน้นเฉพาะจังหวัดสมุทรสาครกรุงเทพมหานครนนทบุรีและปทุมธานีและก็สมุทรปราการนะครับที่เมื่อเข้ามาจังหวัดของเราจะต้องมีการดำเนินการในเรื่องของการรายงานตัวกับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็เข้ามาตรการนะครับแล้วก็มีการกักตนเองหลีกเลี่ยงการสัมผัสผู้อื่นและเฝ้าระวังตนเองเป็นเวลา 14 วันนะครับ ในส่วนที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับในเรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องของการจัดกิจกรรมหลีกเลี่ยงการจัดกิจกรรมที่การรวมคนจำนวนมากเว้นแต่มีความจำเป็น ในฉบับที่ 17 นะครับเราแบ่งสเต็ป นะครับออกเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับความหมายคือการจัดกิจกรรมในเรื่องของกิจกรรมการรวมคนจะเป็นเรื่องงานประเพณีงานบวชงานแต่งนะครับงานทางสังคมจังหวัดกำแพงเพชรเรายังไม่เคยมีการปิดกิจกรรมแม้แต่กิจกรรมเดียว ให้ดำเนินการไปได้แต่จะมีกระบวนการก็คือในการขออนุญาต ซึ่งถ้าในฉบับที่ 17 นั้นนะครับถ้าไม่เกิน 150 คนจะต้องขออนุญาตทำมาตรการแล้วก็รายงานให้ทางอำเภอทราบหรือเทศบาลทราบนะครับแล้วก็ถ้าเกิน 150 คนจนถึง 300 คนก็จะต้องไปเข้าที่สปก.อำเภอคือท่านต้องกำหนดมาตรการและให้สปก.อำเภอพิจารณานะครับถ้าเกินกว่า 300 คนนะครับก็จะต้องเสนอมาที่สปก.จังหวัดอันนี้เป็นฉบับที่แล้วฉบับนี้ผ่อนคลายลงไปเพราะสถานการณ์เราดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ ในเรื่องของการรวมคนจำนวนการจัดกิจกรรมต่างๆงานประเพณีต่างๆนะครับเราจะกำหนดไว้แค่2ส่วนเท่านั้น300กับไม่เกิน300ไม่เกิน300นั้นผู้ดำเนินกิจกรรมสามารถดำเนินการได้เลยนะครับแต่จะต้องทำมาตรการมาเสนอให้อำเภอหรือเทศบาลนะครับก่อน3วันนะครับสามารถดำเนินการได้และดำเนินการได้เลยแต่ต้องมีมาตรการนะครับมาตรการนั้นคืออะไรก็หลักก็คือ DMHTT นะครับคือการเว้นระยะห่างนะครับการเว้นระยะห่างการสวมแมส 100% นะครับการล้างมือนะครับแล้วก็การวัดอุณหภูมิแล้วก็เลือกติดตั้งไทยชนะหรือหมอชนะซึ่งเราถือปฏิบัตินะครับท่านจะเห็นในพื้นที่ทุกอำเภอทุกท้องถิ่นของเรานั้นมีการจัดทำนะครับประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้เราเน้นย้ำมาโดยตลอดนะครับ ในส่วน ถ้าเกินกว่า300คนนะครับก็จะต้องให้ ทำมาตรการและเสนอให้สปก.อำเภอแต่ละอำเภอพิจารณาหรือสปก.เทศบาลเมืองพิจารณานะครับเพราะฉะนั้นจะต่างจากฉบับที่แล้วนะครับเราลดลงก็คือ อำนาจทั้งหมดจะไปอยู่ที่อำเภอไม่ต้องมาถึงจังหวัดแล้วเพราะเราถือว่ามาตรการเรานะครับผ่อนคลายลงไปมากแล้วก็เราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นการจัดกิจกรรมต่างๆนั้นท่านสามารถไปถ้าเกินกว่า300คนท่านสามารถไปพบเสนอมาตรการไปที่อำเภอได้เลยนะครับถ้าไม่เกิน300ท่านก็ต้องทำมาตรการและส่งให้อำเภอทราบก่อน3วันเพื่อให้มีการกำกับดูแลต่อไปนะครับ ในเรื่องของการปิดสถานศึกษานะครับ ของเรานั้นไม่มีการปิดสถานศึกษามาตั้งแต่ฉบับที่แล้วนะครับฉบับนี้ก็ยังไม่มีการปิดสถานศึกษาแต่นะครับถ้าจะต้องมีการปิดในฉบับที่17เรากำหนดจะต้องให้คณะกรรมการโรคติดต่อเป็นคนดำเนินการทั้งหมดนะครับ พิจารณาทั้งหมดนะครับแต่ในครั้งนี้เราผ่อนคลายลงโดยให้อำเภอเป็นผู้พิจารณาแทนนะครับเพราะว่าอำเภอนะครับจะอยู่ใกล้กับสถานศึกษานั้นๆเพื่อความคล่องตัวการประเมินสถานการณ์เพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับเราก็จะ ดำเนินการให้มอบให้ทางอำเภอไปผู้ดำเนินการในเรื่องการพิจารณาการเปิดหรือปิดโรงเรียนนะครับถ้าเกิดมีเหตุการณ์ติดเชื้อโควิด -19 ขึ้นมานะครับ ในเรื่องของการผ่อนผันแรงงานต่างด้าวเข้าออกพื้นที่จังหวัด ฉบับที่แล้วห้ามเด็ดขาดทุกกรณี นะครับห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าว วันนี้มติที่ประชุมนะครับมีการผ่อนคลายลงเป็นฉบับที่18นะครับมีการผ่อนคลายโดย เรื่องแรงงานต่างด้าวขอแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายยังเหมือนเดิมห้ามเคลื่อนย้ายห้ามนำข้ามพื้นที่โดยเด็ดขาดนะครับแต่ถ้าเป็นแรงงานต่างด้าวนะครับที่มีใบอนุญาตถูกต้องนะครับสามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับโดยให้จังหวัดต้นทางและจังหวัดปลายทางโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นพิจารณาให้ความเห็นประกอบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องมีมาตรการควบคุมตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขไว้อย่างชัดเจนนะครับ ในเรื่องที่มีการปรับลดลงมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการตั้งด่านจุดตรวจจุดสกัดนะครับในคำสั่งที่แล้วเรามีการกำหนดการคัดกรองนะครับต้องขออนุญาตกราบเรียน ท่านผู้ชมนะครับว่า ของเรานั้นนะครับเป็นจังหวัดพื้นที่สีเหลือง นะครับถูกกำหนดสบคกำหนดให้เราเป็นจังหวัดพื้นที่สีเหลืองนะครับจริงๆเรามีการแพร่ระบาด ไม่มากแล้วที่ประกาศเลยไม่มีการแพร่ระบาดแล้ว38วันนะครับแต่กำหนดให้เราเป็นพื้นที่กันชนระหว่างภาคเหนือตอนบนกับส่วนกลางนะครับเพราะฉะนั้นเรามีการจัดตั้งด่านนะครับคัดกรองนะครับและตรวจวัดอุณหภูมิเนี่ยจำนวน5ด่านด้วยกันตามชายแดน ข้างเคียงจังหวัดพิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์สุโขทัยแล้วก็ตากนะครับ ในคณะกรรมการมติในวันนี้นะครับก็มีเห็นว่าของเรานั้นสามารถควบคุมสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีก็มีการปรับลดลงจาก5จุดตรวจจุดสกัดให้เหลือแค่เพียง2โดยถนนสายหลัก นะครับก็คือสายพหลโยธินก็จะเหลือแค่2ด่านคือด่านสลกบาทนะครับที่อำเภอขานุวรักษบุรีแล้วก็ด่านที่โกสัมพีนครนะครับก็เป็นด่านหลักที่ ในส่วนของการคัดกรองนะครับแรงงานต่างด้าวการคัดตรวจจุดตรวจจุดสกัดในเรื่องของโควิด -19 นะครับแต่กระนั้นก็ยังมอบหมายให้ทางอำเภอทุกอำเภอจัดด่านรองนะครับในพื้นที่ต่างๆเป็นการเคลื่อนแล้วก็สุ่มตรวจนะครับว่ามีการเคลื่อนย้ายแรงงานแอบเข้าไปในพื้นที่เราหรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นในการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้เป็น มาตรการที่มีการ เปลี่ยนแปลงนะครับลดมาตรการลงมาผ่อนคลายลงมาจากฉบับที่11เป็นฉบับที่18จะมีผลใช้บังคับในวันที่1นะครับกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ ในวาระต่อไปของการประชุมนะครับก็ได้มีการนำเรื่องของการจัดงานประเพณีนบพระ-เล่นเพลงและงานกาชาดจังหวัดชลบุรีนะครับขอโทษนะจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเข้ามานะครับในเสนอต่อที่ประชุมนะครับ ครับต้องขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าในที่นำเข้ามาในที่ประชุมเพราะว่า เราจะมีการจัดงานประเพณีนั้นในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับถึงต้นเดือนมกราคมนะครับงานการจัดงานนั้นเราจะเริ่มตั้งแต่เป็นงานประเพณีของเรานะครับคือวันที่กำหนดเริ่มต้นคือวันมาฆบูชาของเราซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่28 กุมภาพันธ์26 กุมภาพันธ์นะครับถึงวันที่ 6 มีนาคม เราได้มีการประชุมเตรียมการนะครับของคณะกรรมการไปแล้วเมื่อวันที่ 20 มีนาคมเนื่องจากมีหลายเรื่องจะต้องดำเนินการตามระเบียบราชการในการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ถึงแม้ว่าจังหวัดกำแพงเพชรนะครับจะมีปลอดผู้ติดเชื้อโควิดมา 38 วันแล้วก็ตามนะครับ สถานการณ์โดยรวมของประเทศในปัจจุบันนะครับก็ยังมีตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับค่อนข้างสูงนะครับมีการตรวจหาเชื้อ เชิงรุกในบางจังหวัดก็ยังมีปรากฏอยู่นะครับตั้งแต่800รายเกือบถึงเกือบ 1,000 รายนะครับดังนั้นวันนี้เราก็เลยนำเรื่องการพิจารณานะครับในการจัดงานนั้นให้คณะกรรมการ โรคติดต่อนะครับซึ่งมีหน้าที่ประเมินสถานการณ์ดูแลสถานการณ์การติดเชื้อของจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยได้พิจารณานะครับ โดยมติของคณะกรรมการนะครับก็มีมติให้เลื่อนหรือให้งดการจัดออกไปเพราะยังไม่มั่นใจว่าสถานการณ์ โควิดนั้นจะอยู่กับเราอีกนานเท่าไหร่ นะครับแต่ขออนุญาตกราบเรียนที่ผมกราบเรียนไปแล้วนะครับว่าจังหวัดของเรานั้นนะครับเราจัดงานประเพณีตรงตามวันที่เป็นวันมาฆบูชาถือปฏิบัติมาเกือบ40 ปีแล้วเพราะนั้นไม่มีคำว่าเลื่อนก็ต้องมีแต่คำว่างดจัดไปเพราะนั้นขออนุญาตสรุปว่าปีนี้การจัดงานประเพณีนบพระเล่นเพลง แล้วก็งานกาชาดจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ขอโทษนะฮะงานจัดงานประเพณีนบพระเล่นเพลงประจำปี2564นั้น จะต้องมีการงดจัดไปนะครับ ส่วนงานกาชาดนะครับก็ยังมีการดำเนินการได้เหมือนเดิมนะครับเป็นส่วนของกาชาดโดยการหารายได้เพราะกาชาดยังมีพันธกิจ8ประการในการต้องดูแลพ่อแม่พี่น้องก็จะมีการขอรับบริจาคมีการออกสลากการกุศลนะครับก็ขอความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนช่วยสนับสนุนกิจกรรมตรงนี้ด้วยนะครับสรุปก็คือในปีนี้นะครับ เราจะเว้นไป1ปีก็คือเรื่องของงานประเพณีนบพระเล่นเพลงที่เราเคยจัดกันมาเป็นประจำทุกปีนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชื้อหรือการระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งถึงแม้จังหวัดเราจะเป็นจังหวัดที่ปลอดการติดเชื้อก็ตามนะครับแต่เพื่อเป็นการระมัดระวังแล้วก็ป้องกันนะครับซึ่งเราไม่สามารถจะคาดเดาได้ตามความเห็นของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ในวันนี้นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีการรับทราบมีมติเห็นชอบรับทราบแผนการดำเนินการเฝ้าระวังป้องกันการควบคุมการแพร่ระบาด ของ โรคโควิด -19 ในเรือนจำ กลางจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งได้เสนอแผนนะครับในส่วนของเรือนจำนะครับในการเฝ้าระวังไม่ให้มีการติดเชื้อในเรือนจำกำแพงเพชรอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทุกๆส่วนราชการนะครับจะต้องดำเนินการตามมาตรการของการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งเป็นในภาพรวมอยู่แล้วครับ ในวันนี้นะครับทางจังหวัดกำแพงเพชรก็ต้องขอบคุณนะครับสื่อมวลชนขอบคุณท่านผู้ ชมท่านผู้ฟังนะครับที่ ติดตามชมอยู่นะครับก็ขออนุญาตมีมติสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินงานนะครับในเรื่องของการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดกำแพงเพชรครั้งที่2/2564นะครับซึ่งประชุมไปเสร็จเมื่อตอนเที่ยงวันวันนี้ครับขอบคุณครับ